ต้องบอกเลยว่าจากคลิปที่แล้วที่เรานําเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของสถานที่ที่อยู่ในการ์ตูนแล้วมันก็มีอยู่จริงบนโลกแต่จะเชื่อไหมครับว่าในความเป็นจริงแล้วตัวละครการ์ตูนดังๆทั้งหลายเนี่ยบางตัวละครนั้นกลับถูกสร้างมาจากคนเป็นๆเ,เรื่องราวจริงๆนี่แหละเพื่อมีให้เป็นการเสียเวลาเราไปติดตามรับฟังและรับชมการดีกว่านะจ๊ะ ตัวละครที่1ป๊อปอายฮะเคยแกเชื่อ hey, หรือไม่ว่าป๊อปอายเนี่ยถูกสร้างมาจากเรื่องจริงเป็นเรื่องราวของนายแฟรงค์ร็อกี้ฟีเกลฮะนายคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่หน้าตาดูน่ากลัวดูขึงขังมากแต่ว่าเขาก็หลับเป็นคนที่ใจดีครับต้องบอกเลยว่านาย็อกี้เนี่ยเขาเป็นชาวจากเมืองเชสเตอร์รัฐอิลลินอยส์นายคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากๆเลยเนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ชอบสุบไบเป็นคนที่มีแต่เหงือกไร้ฟันนะฮะเก่งกาจเรื่องการต่อสู้แล้วก็เป็นคนที่ใจดีมากโดยเฉพาะกับเด็ก คือใจดีที่สุดอะอย่างไรก็ตามครับเมื่อนายคนนี้ตายไปแล้วเนี่ยบนสุสานของเขาก็มีการนํารูปป๊อปออยครับไปแปะเอาไว้แล้วก็มีการแกะสลักเอาไว้เพื่อเป็นที่ระลึกถึงนายคนนี้อีกด้วยเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าป๊อบออยมีที่มาที่ไปด้วยเออ Amazing ดี2เจ้าหญิงออโรราเฮ้ยอันนี้ก็เหลือเชื่ออ,อีกแล้วเพราะว่าออโรราเนี่ยเขาเป็นเจ้าหญิงที่แบบว่าแสนสง่างมากแต่เชื่อหรือไม่ว่าเรื่องนี้เนี่ยถูกสร้างมาในทศวรรษที่1 9 5 1950ซึ่งได้รันเก้าร้อยห้าสิบซึ่งได้รับารงบนันดง ดังมากคือปังมากในยุคนั้นปังไม่ปังอะ่ะผู้หญิงคนนี้นะครับได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งฮอลลีวูดดังนั้นครับมันจึงไม่แปลกใจว่าทําไมหญิงออโรราครับถึงได้รับแรงแรงใจมาจากออเดรย์แฮปเปิลแล้วก็กระตูนที่มีชื่อเสียงม,มากๆในช่วงนั้นก็คือเรื่องเจ้าหญิงนิทรานนั่นเองนะจ๊ะ 3. คุณป้าแอนนาจากเรื่องเด e i เอ r ค d i b บ e ถ้าใครเคยดูเรื่องนี้นะครับจะรู้กันว่าป้าคนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้สร้างชุดฮีโร่ให้กับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายในเรื่องใช่ไหมแต่คนเคยรู้หรือเปล่า คว่าในความเป็นจริงแล้วตัวละครตัวนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเอจิทเฮดครับผู้หญิงคนนี้ครับเขาเป็นเจ้าแม่แฟชั่นเป็นนักออกแบบแฟชั่นเสื้อผ้านหน้าผมแว่นตาอ็อกเซอรี่รอบตัวคือป้าแกคือออกแบบเกือบทั้งหมดและเราครับอาจจะบอกได้ว่าเบื้องหลังของฮอลลีวูดนั้นป้าคนนี้ครับมีส่วนเกี่ยวข้องเกือบหมดเลยก็ว่าได้รวมไปถึงครับในเรื่องของรางวัลน,นั้นป้าแกครับกวาดรางวัลอสการ์นี่คือแบบเป็นกอบเป็นกำจนมีหลายคนครับยกย่องว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยอาจเป็นอีกคนหนึ่ง ที่ได้รับรางวัลออสการ์มากที่สุดในประวัติศาสตร์อีกคนเลยก็ว่าได้ฮะโอ้โหคืองานเลิศมาก้า 4. อารดาดินฮะอันนี้เนี่ยคือเจ๋งมากคือต้องบอกเลยว่าอารดาดินเนี่ยเขาเป็นตัวละครหนุ่มนะครับที่มีความฉลาดแล้วก็สามารถเอาชนะใจผู้หญิงอย่างจัสมินได้แต่รู้หรือไม่ครับว่าเบื้องหลังของแร,รงบันใจตัวละครตัวนี้เนี่ยถูกสร้างมาจากทอมครูซครับใช่แล้วทอมครูซเนี่ยเป็นแร,รงบันใจของตัวละครนี้ซึ่งตอนแรกเนี่ยคนสร้างนะครับต้องการใช้ตัวละครโดยรับแร,รงบันใจามาจากไมเคิล f จฟ็อกแตดดูเหมือนแล้วมันอาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนไปใช้ Tom Cruise แทนซึ่งแน่นอนว่าผลตอบรับนี่คือดีและปังมากๆและนี่ครับเป็นที่ไปที่มาของอาราดินนั่นเอง 5. Harry Queen ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของ Harry Queen นั้นเป็นอะไรที่สุดซึ้งมากๆเลยนะครับเพราะว่า เป็นเรื่องราวของคนวาดการ์ตูนนี่แหละเชวันดีคืนดีเนี่ยนาไปนั่งดูละครเรื่องหนึ่งครับมันมีชื่อว่า j of our life ซึ่งมันก็เป็นละครแนวตลกอะไรอย่างนี้แต่ว่าปรากฏเมื่อดูไปดูมาครับไปสะดุดฉากหนึ่งไปพบกับตัวละครตัวหนึ่งครับที่ ร้ายกับเพื่อนของเธอสมัยมหาวิทยาลายัยด้วยความคิดจึงเพื่อนรักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยตัดสินใจครับว่าจระ,ะคอตัวเองขึ้นมาแล้วก็วาดส่งไปให้เพื่อนดูแต่ใครจะคิดล่ะครับว่าการวาดแกเนี้ยรับทําให้เรื่องราวของเขาครับกับดังสะบั้นหั่นแหลกตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันซึ่งเราครับอาจจะบอกได้ว่านี่แหละความเป็นเพื่อนที่แท้ทรู6 ตัวละครที่มีชื่อว่าเออร์ซูล่าต้องบอกเลยว่าเป็นตัวร้ายจากการ์ตูนเรื่อง The l i t t l e m e r m เ i d นะครับเป็นตัวละครตัวร้ายที่เราแบบว่าเห็นแล้วคืออารมณ์ขึ้นแต่เชื่อหรือไม่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเฮริสเกรทมินสตินะครับหรือว่าชื่อวงการเขาเนี่ยมีชื่อว่าเจดีไว e ์เขาเป็นทนักแสดงก็ได้นักร้องก็ได้แล้วก็เป็นแดกควีนที่มีชื่อเสียงมากๆรวมไปถึงความสามารถของเธอนะครับเธอสามารถแสดงเป็นนักแสดงก็ได้หรือว่าจะเป็นละครเวทีก็ได้คือ ทุกการแสดงจริงๆดังนั้นด้วยความที่จีวเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถเยอะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจกับคนสร้างการ์ตูนเรื่องนี้ครับโดยใช้เธอนี่แหละเป็นตัวละครหลักซะเลยและผลตอบรับก็คือดีมากเจสบัคส์บันนี่เรื่องนี้หลายคนต้องรู้จักอย่างแน่นอนครับเพราะเป็นกระต่ายที่มีความสามารถใช้ชีวิตตามปกติ ้า้กับมนุษย์เลยก็ว่าได้อย่างไรก็ตามครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจัดได้ว่าเป็นตัวละครที่มีบุคลิกอันโดดเด่นแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงทศวรรษที่1940เป็นต้นมานะครับแต่รู้หรือไม่ครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยได้รับแรงบันใจมาจากคราสเกอร์โบนนักแสดงชาวอเมริกันซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เขาได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งฮอลลีวูดเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ได้รับรางวัลคือเป็นกอบเป็นกรำโดยเฉพาะภาพยนตร์อย่างเรื่อง is happen one night ซึ่งจากภาพยนตร์เรื่องนี้นี่แหละครับอาจจะบอกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของบัคบันนี่เลยเพราะว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่พระเอกของเราครับจะไปหาผู้หญิงแต่ปรากฏว่าระหว่างทางนี่คือหิวมัง้งแวะนั่งกินแครอทก่อนจ้าแล้วค่อยไปหาผู้หญิงนี่แหละ,ละเลยเป็นจุดเริ่มต้นของบักบันนี่ก็แทบไปอีกนะเธอทั้งกินแครอทก่อนไปหาผู้หญิงเนี่ย Amazing จริงๆแ a r แอเรียลจัดว่าเป็นตัวละครหลักในเรื่อง The Li t t l e m e r m อ i d อีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ผู้หญิงคนนี้ครับได้รับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของบุค,คลิกอยู่หลายครั้งแต่เชื่อหรือไม่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยถูกสร้างมาจากตัวละครจริงๆนั่นคือ เชอริสโตเนอร์เป็นนางแบบชาวอเมริกันที่มีอายุแค่16ปีเท่านั้นที่ใช้เชอร r สโตเนอร์เนี่ยก็เป็นเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ครับเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนหวานสดใสซึ่งก็มีบทบาทคล้ายกับรอรียลอย่างมากนี่แหละแรงดึงจุดเลยก็ว่าได้อเมซิ่งอีกแล้ว9กลุ่มนกแร้งต้องบอกเลยว่าในเรื่องของเมาครีมหมาป่านั้นนะครับจะมีกลุ่มอีแร้งอยู่กลุ่มหนึ่งมี4ีตัวด้เดมีที่ไปที่มาเว้ยเมื่อประมาณปี1967เนี่ยมันมีศิลปินกลุ่มหนึ่งครับชื่อข้ามีชื่อ นั่นคือ The Beatles ครับเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้นซึ่งคนสร้างการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็คืออินกับนักร้องวงนี้มากคือรักและปลื้มมากก็เลยเอาตัวละครอีแล้ง์สีตัวนี้ไปสร้างเป็นการ์ตูนเพื่อหวังว่าจะให้ The b บิ t l e s หรือว่านักร้องกลุ่มนี้เนี่ยมาพากเสียงให้แต่ปรากฏว่าผู้จัดการครับกับปฏิเสธบอกว่าไม่เอาไร้สาระทีนี้แหละสร้างมาขนาดนี้แล้วว่าจะยกเลิกก็คือเสียดายสุดท้ายก็ดันทุรังจ้าสร้างเอาให้เสร็จและแน่นอนว่าเมื่อตอนแรกเนี่ยไปขอให้เขาพากเขาไม มาสุดท้ายก็โดนสดโอเคในเมื่อเขาไม่มาใช่ไหมก็ไปจ้างคนอื่นมา,าพากแทนสุดท้ายก็ดังแล้วก็ปังขึ้นมาก็ถือว่าแหกหน้าพอสมควรทีเดียวนี่แหละคนจริงเว้ยติปเช็คเอออันนี้คือเพิ่งรู้เหมือนกันว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยถูกรับแรงแันใจมาจากผู้ชายคนหนึ่งครับเขามีชื่อว่าเมอริสทิวเลตเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับที่หน้าตาอยู่หน้ากลัวมากดูหน้าโหดอ่ะแต่ความเป็นจริงแล้วเป็นผู้ชายที่แบบใจดีมากแล้วเขาก็เป็นชาวราัสเซียแต่อย่างว่าแหละสังคมมนุษย์เนาะชอบตัดสินคนจาก หน้าตาตคือถ้าแบบหน้าตาหน้ากลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมองว่าเป็นคนที่ไม่ดีใชปะละ่าดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ครับก็มีการถูกตีแผ่ออกไปแล้วก็นําเสนอว่า <S <S จริงๆแล้วคนที่หน้าตาหน้ากลัวเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ใจร้ายเสมอไปสุดท้ายครับตัดสินใจถ่าย,ายทอดเรื่องราวแบบนี้ผ่านกระตูนเรื่องนี้แหละครับโดยใช้ตัวละครที่มีชื่อว่าเชคนี่แหละก็ถือว่าโอเคเป็นการแก้ปัญหาให้กับนายคนนี้ด้วยแล้วก็เป็นการสอนมนุษย์หลายคนนะครับให้รู้ว่าบางครั้งแล้วเนี่ยคนหนึ่งคนอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นดังนั้นครับอย่าตา จะดีกว่านี่แหละโครอินเนอร์เลย11เจ้าหญิงสโนไวท์ต้องบอกเลยว่าเจ้าหญิงสโนไวท์เนี่ยเขาเป็นตัวละครดังมากในดิสนีย์ใช่ไหมแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากมาร์ชนะครับเป็นนักแสดงผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความสามารถในการเต้นรำซึ่งเรื่องนี้ครับถูกสร้างมาสมัยปี1920ตอนที่มาร์ชอายุแค่14ปีเท่านั้นต้นจากข้อมูลนะครับบอกว่าตอนแรกทางดิสนีย์เนี่ยเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับเพราะกลัวดรามา่าแล้วก็รอให้เวลาครับ ผ่านไปสักระยะหนึ่งถึงค่อยเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาให้เราได้รู้กันดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมสโนไวท์ชอบแต่งกายคล้ายกับแดนเซอร์ตลอดเวลาเลยอ๋องี้นี่เอง12โพคาฮอนทัสต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เรานั้นคุณหูคุ้นตากันอย่างมากซึ่งตัวละครตัวนี้ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากไอรีนบีด์ดเป็นนักแสดงชาวอเมริกันพื้นเมืองนะครับอย่างไรก็ตามครับจากข้อมูลนั้นระบุไว้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเหมือนกับการไปก๊อ ชีวิตของไอรินบีดัตมาทั้งดุ้นเลยจําจลองอทุกอย่างเกี่ยวกับไอรินยกแผงครับเช่นเรื่องของบุคลิกนิสัยน้ําเสียงคือกระทั่งเสียงคนพาก็ต้องเป็นไอรินมานั่งพากเองถ้าไม่ใช่ไอรินคือไม่ให้พากอมีด้วยคือต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่แบบจริงจังมากสุดติ่งกระดิ่งแมวก็เนาะไม่รู้ว่าจะมีใครอยากจะว่าตัวละครของหมอกหรือเปล่าจําลองว่าเป็นเราอะไรอย่างนี้ก็คนจะดีไปอีกเนาะเรื่องจริงที่ทราบเป็นการ์ตูนอเมซิ่งไปอีกก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องรา แบบนี้เนี่ยก็น้อยครั้งที่เราจะได้ยินมันเนาะเอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์และก็เป็นกำลังใจให้กับหมอกด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ครับผมพิจเจหมอ,อกชาแนลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย